สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้ก็ได้มีฝนตกลงมานะครับ พอตอนเช้าเนาะผมก็ได้เดินไปดูต้นไม้ของผมนะครับ ที่วางไว้อยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ก็ผลปรากฏว่านะครับเนาะมีรอยกัดแทะนะครับ ก็ต้นนี้ก็คือต้นมายออายนะครับเนาะฟิโลเดนดรอนมายออายนะครับ ก็ กำลัง แทงหลอดเนาะแล้วก็มีใบอ่อนออกมาด้วยนะครับเนาะ ส่วน มายออายสามกระถางนี้นะครับ ก็ ชำไว้สามเดือนแล้วนะครับเนาะ ก็ได้ออกใบออกมาสองใบนะครับ แต่เมื่อเช้านี้นะครับเนาะก็ได้มี รอยกัดแทะใบของเขานะครับ สันนิษฐานเนาะก็น่าจะเป็นหอยทากนะครับ หอยทากแน่นอนนะครับเนาะ ได้มา กัดแทะกินนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณสองกระถางนะครับเนาะ ส่วนกระถางนี้ก็จะโดนกัดแทะไปนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เสียหายเยอะนะครับเนาะ ส่วนกระถางนี้ก็กำลังแทงหลอดออกมานะครับเนาะแล้วก็ ใบเขาก็กำลังจะเริ่มกลางนะครับ ส่วนกระถางนี้โดนไปเยอะหน่อยนะครับเนาะทุกท่าน ก็แหว่งไปข้างหนึ่งนะครับ ก็สำหรับใบนี้เนาะก้านนี้ก็หายไปเลยนะครับ ก็เหลือแต่ใบติดก้านนะครับนิดหน่อยเนาะ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับเนาะทุกท่านนะครับเนาะ สำหรับต้นมายอายนะครับ สำหรับศัตรูนะครับเนาะศัตรูของ ต้นไม้ ที่กำลังใบอ่อนๆนี้ก็ จะมีอยู่สามชนิดนะครับเนาะทุกท่าน ชนิดหนึ่งก็คือหอยทากนะครับ ที่ชอบออกมาตอนฝนตกนะครับ ถ้าฝนตกทีไรก็ เขาจะออกมานะครับ ชนิดที่สองก็น่าจะเป็นหนูนะครับเนาะ ส่วนหนูนี่ก็ชอบมากัดแทะนะครับ ต้นไม้ของเรานะครับ ส่วนที่สามเนาะครับก็จะเป็นตัวหนอนนะครับเนาะหนอนผีเสื้อนะครับ ที่ตัวเขียวๆตาโตๆนะครับเนาะ สำหรับเนาะท่านไหนที่ รักต้นไม้เป็นมือใหม่นะครับ เป็นมือใหม่นะครับเนาะก็ ควรเก็บรักษาต้นไม้ของท่านเนาะ ต้องดูแลหน่อยนะครับเพราะว่า อย่างของผมนี้ผมเอาไปไว้อยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ฝนตกผมก็ไม่ได้ไปเก็บนะครับ พอตอนเช้ามาก็สภาพก็อย่างที่เห็นนี่นะครับเนาะทุกท่านเนาะ ส่วนต้น เงินไหลมานะครับเนาะ สองกระถางนี้รอดนะครับเนาะก็เอาไปไว้รวมกันนั่นแหละนะครับเนาะแต่เขายังไม่โดนแทะนะครับ เงินไหลมานี่ก็กำลังสวยนะครับ ก็อยากให้เนาะมือใหม่นะครับเนาะท่านที่รักต้นไม้เนาะครับเนาะก็เอามาแชร์นะครับเนาะแชร์ให้กัน รู้นะครับทุกท่านเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะเอาไว้แค่นี้นะครับเนาะทุกท่านเอาไว้คลิปหน้า มีสิ่งดีๆนะครับผมก็จะเอามา แชร์ให้ทุกๆท่าน ได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ